หันทะมยังโคตมีสุตังปนหามาเส เอวัมมเหสุตังข้าพระเจ้าสดับมาแล้วอย่างนี้ว่า เอกังสมัยยังภควา สมัยหนึ่งพระผู้ มีพระภาคเจ้า เวสาลิยังวิหรติมหาวันเนกุตาคารสาลายัง ประทับอยู่ในกุตาคารศาลา ในป่ามหาวัน ใกล้เมืองเวสาลี อาทโคมหาปชาปฏิโคตมี ครั้งนั้นแล พระนางมหาปชาบดีโคตมี เยนะภะคะวะเตนุปสังกามี เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ภะคะวันตังเอตทโวจา ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้า ดังนี้ว่า สาธุเมภันเตภะคะวาสังคิเตนะธัมมังเทเสตุ ยะมหังภะคะวะโตธัมมังสุตตวา เอกาวุปกัตถาอัปปมัตตา อาตาปินิปหิตัตตาวิหารยันติ ดีแล้วพระเจ้าข้า ข้าพระองค์ ได้สดับพระธรรมใด ของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว พึงเป็นผู้ผู้เดียวหลีกออกแล้วเป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียรมีตนส่งไปแล้ว ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงพระธรรมนั้นแก่ข้าพระองค์โดยย่อเถิดเยโคตวังโคตมิธัมเมชาเนยยาสี พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสว่าดูก่อนพระนางโคตมี ท่านพึงรู้ธรรมเหล่าใดแล้วว่า อิเมธัมมาสราคายสังวัตตันติ ธรรมเหล่านี้เป็นไปเพื่อความกำหนัด โนวิราคายา ไม่ใช่เป็นไป เพื่อคลายความกำหนัด สังโยคายสังวัตตันติ ธรรมเหล่านี้เป็นไปเพื่อความประกอบทุกข์โนวิสังโยคายา ไม่ใช่เป็นไป เพื่อปราศจากความประกอบทุกข์ อาจยายสังวัตตันติ ธรรมเหล่านี้เป็นไปเพื่อความสั่งสมกองกิเลส โนอปจยายา ไม่ใช่เป็นไป เพื่อความไม่สั่งสมกองกิเลส มาหิตชตายสังวัตตันติ ธรรมเหล่านี้เป็นไปเพื่อความอยากใหญ่ โนอัปปิชตายา ไม่ใช่เป็นไป เพื่อความอยากอันน้อย อาสันตุติยาสังวัตตันติ ธรรมเหล่านี้เป็นไปเพื่อความไม่สันโดษ โนสันตุติยา ไม่ใช่เป็นไป เพื่อความสันโดษ สังฆานิกายสังวัตตันติ ธรรมเหล่านี้เป็นไปเพื่อความคลุกคลีด้วยหมู่คณะ โนปะวิเวกายา ไม่ใช่เป็นไป เพื่อความสงัดจากหมู่คณะ โกสัจชายสังวัตตันติ ธรรมเหล่านี้เป็นไปเพื่อความเกียจคร้าน โนวิริยารัมภายา ไม่ใช่เป็นไป เพื่อความปรารภความเพียร ทุกภารตายาสังวัตตันติ ธรรมเหล่านี้ เป็นไปเพื่อความเป็นคนเลี้ยงยาก โนสุภารตายาติ ไม่ใช่เป็นไป เพื่อความเป็นคนเลี้ยงง่าย เอกังเสนโคตมิทาเรยาสี ดูก่อนพระนางโคตมีท่านพึงทรงจำไว้โดยส่วนเดียว นิโสธัมโมนิโสวินโยเนตังสัตถุสาสนันติ ว่านี่ไม่ใช่ธรรม นี่ไม่ใช่วินัย นี่ไม่ใช่สัตถุศาสนา เยจะโคตวังโคตมิธัมเมชาเนยยาสี
ดูก่อน
พระนางโคตมี ก็ท่านพึงรู้ซึ่งธรรมเหล่าใดแล้วว่า อิเมธัมมาวิระทายสังวัตตันติ ธรรมเหล่านี้เป็นไปเพื่อความคลายกำหนัด โนสราคายา ไม่ใช่เป็นไป เพื่อความกำหนัด วิสังโยคายสังวัตตันติ ธรรมเหล่านี้เป็นไปเพื่อปราศจากความประกอบทุกข์โนสังโยคายา ไม่ใช่เป็นไป เพื่อความประกอบทุกข์อาปะจยายสังวัตตันติ ธรรมเหล่านี้ เป็นไปเพื่อความไม่สั่งสมของกิเลส โนอาจยายา ไม่ใช่เป็นไป เพื่อความสั่งสมของกิเลส อปิชตายสังวัตตันติ ธรรมเหล่านี้ เป็นไปเพื่อความอยากอันน้อย โนมหิชตายา ไม่ใช่เป็นไป เพื่อความอยากใหญ่ สันตุติยาสังวัตตันติ ธรรมเหล่านี้ เป็นไปเพื่อความสันโดษ โนอสันตุติยา ไม่ใช่เป็นไป เพื่อความไม่สันโดษ ปะวิเวกายสังวัตตันติ ธรรมเหล่านี้ เป็นไปเพื่อความสงัดจากหมู่คณะ โนสังฆนิกายา ไม่ใช่เป็นไป เพื่อความคลุกคลีด้วยหมู่คณะ วิริยารัมภายสังวัตตันติ ธรรมเหล่านี้ เป็นไปเพื่อความปรารภความเพียร โนโกสัจชายา ไม่ใช่เป็นไป เพื่อความเกียจคร้านสุภารตายสังวัตตันติ ธรรมเหล่านี้เป็นไปเพื่อความเป็นคน
เลี้ยงง่าย
โนทุกขรตายาติ ไม่ใช่เป็นไป เพื่อความเป็นคนเลี้ยงยาก เอกังเสนโคตามิทาเรยาสี ดูก่อนพระนางโคตมี ท่านพึงทรงจำไว้โดยส่วนเดียว เอโสธัมโมเอโสวินัยโยเอตังสัตถุสาสนันติ ว่านี่เป็นธรรมนี่เป็นวินัย นี่เป็นสัตถุศาสนา อิทะมะโวจะภัคควา พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสพระสูตรนี้จบลงแล้ว อัตตมนามหาปชาปติโคตมี พระนางมหาปชาบดีโคตมี ก็มีใจยินดี ภะคะวะโตภาสิตังอภินันทิติ ชื่นชมภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ดังนี้ แล
ขอถวายแด่สงฆ์ เพื่อประโยชน์ต่อการศึกษา ประโยชน์ต่อการปฏิบัติธรรม เพื่อความเจริญ เพื่อความตั้งมั่น ของพระพุทธศาสนาจนข้าพเจ้าได้เข้าถึง ซึ่งพระนิพพาน ตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า